คุณผู้ชมคะ ในสังคมปัจจุบันเราไม่อาจที่จะปฏิเสธได้เลยนะคะว่าเด็กไม่สนใจในกิจกรรมส่วนตัวหรือกิจกรรมกับเพื่อนฝูง นอกจากโลกออนไลน์ของเขานะคะ ใช้เวลาบนโลกออนไลน์มากกว่าสิ่งอื่นใด แต่ก็ยังนับว่าโชคดีนะคะ ยังมีผู้ใหญ่ใจดีจากอำเภอน้ำพองและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มาร่วมพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ รักธรรมชาติ และได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติใกล้ตัวของเขาด้วยค่ะ มีอะไรบ้างเราไปติดตามดูด้วยกันเลยค่ะ
ป่าในสนามบินตรงนี้มีประมาณ 30,000 ไร่ เป็นของทหาร
อยู่แล้ว เพราะว่าอาตมาเป็นประธานกลุ่มประชาคม เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ทำอย่างไรจะปลูกฝังให้เยาวชนได้คิดเรื่องนี้เรื่องธรรมชาติ เรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะปัญหาทุกอย่างเนี่ย ส่วนมากคนจะมองว่าสิ่งแวดล้อมมันอยู่ไกลตัว จริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมมันอยู่ใกล้ตัวเรานิดเดียว ถ้าเราไม่ช่วยกันตรงนี้ เพราะฉะนั้น ทางวัดก็ดี ทางโรงเรียนก็ดี ทางชุมชนก็ดี เราพยายามที่จะปลูกฝังเรื่องนี้ ประชาสัมพันธ์โดยตลอดมา โอ้ก็อย่างน้อยที่สุดเราก็ปลูกฝังให้เขารักป่าเนาะเบื้องต้น ให้เขาเห็นธรรมชาติ เมื่อเขาเกิดคนถ้าเห็นธรรมชาติดีๆ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เขามีจิตใต้สำนึกว่าจะรักสิ่งเหล่านั้น เพราะว่าอาตมาเชื่อแน่ว่าคนเราจะดีได้มีเหตุสองประการ ประการหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อม ประการที่สองก็คือเราสั่งสอนเขาอบรมเขาดีงาม คนนั้นก็จะเป็นคนดีได้ ในความคาดหวังของอาตมาก็ไม่น่าจะเป็น 100% นะ ก็น่าจะประมาณ 50 ก็ดีใจแล้ว เพราะว่าที่อาตมาถามเด็กเมื่อกี้นี้ก็ถามว่าใครเคยเดินป่าเขาก็ไม่เคยเดิน เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะมีความคิดดีๆเกิดขึ้น อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการเรียนนอกห้องเรียนอย่างดี ที่เขาจะพบกับธรรมชาติ เพราะแม้แต่ตัวเราถ้าไปเห็นต้นไม้หรือป่าดีๆร่มรื่นดีเราก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส อยากจะทำสิ่งเหล่านั้นนะฮะ ในความคิด ก็คงคาดหวังน่าจะเป็นอย่างนี้ อย่างน้อยที่สุดก็ปลูกจิตสำนึกเขาเท่านั้นเองนะฮะก็อยากเชิญชวนเราทุกคน ทุกหน่วยงานภาครัฐเอกชน หรือชุมชนทั้งหลายทั้งปวงได้ช่วยกัน เพราะว่าประเทศไทยเราก็รู้ว่าป่าไม้ของประเทศไทยเดี๋ยวนี้ไม่เกิน 15% ที่เหลืออยู่ เพราะฉะนั้นในรุ่นของเราเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะให้ประเทศไทยมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์เหมือนกับสมัยครั้งที่ผ่านมา
เกิดอยู่บนแผ่นดินทำกิน พอเพียงเลี้ยงกาย ชีวิต ยังคงเหนื่อยหน่ายข้าวขายก็ไรราคา ข้าวขายก็ไรราคา
คุณผู้ฟังคะในช่วงฤดูฝนนะคะถือเป็นช่วงที่ป่าไม้เริ่มเขียวชอุ่มพืชต่างๆก็เริ่มแตกยอดทอดกิ่งออกมานะคะ ที่ไหนมีผืนป่าที่นั่นมีอากาศบริสุทธิ์มีอาหารมีสมุนไพรมีสัตว์ป่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่หลายคนได้เรียกกันว่าถ้ามีป่าก็ถือว่าเรามีห้างสะดวกซื้อใหญ่ๆไว้ที่บ้านเราเลยทีเดียวละค่ะนอกจากป่านะคะจะให้สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะสิ่งที่นักเรียนจะได้ศึกษากันนะคะเช่นเดียวกันกับคนในพื้นที่ค่ะซึ่งหลายกลุ่มหลายพื้นที่ให้การศึกษากับเด็กเกี่ยวกับเรื่องเห็ดและสมุนไพรต่างๆในพื้นถิ่นของเขาเองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะว่าเด็กที่อยู่ใกล้ป่าควรที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้และนอกจากนั้นค่ะการปลูกฝังให้เด็กๆมีความรักป่าเห็นคุณค่าของป่าก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญยิ่งค่ะรายการบ้านแสนรักเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมโครงการเยาวชนรักป่าไม้ห่างไกลยาเสพติดที่จัดขึ้นโดยหลายภาคส่วนร่วมกันนะคะโดยทางประชาคมรักลุ่มน้ำพองนะคะเจ้าของโครงการค่ะเราได้ใช้ป่าที่ป่าสนามบินน้ำพองก็มีนักเรียนประมาณ100คนค่ะจากโรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในพื้นที่น้ำพองเองนะคะโรงเรียนน้ำพองศึกษาโรงเรียนบ้านโคกสง่านางามโรงเรียนบ้านห้วยเสือเต้นเป็นต้นนะคะมีตั้ง13โรงเรียนนะคะที่เข้ามาร่วมและยังมีเยาวชนการจากการศึกษานอกระบบค่ะที่มีภูมิลำเนารอบสนามบินน้ำพองนะคะทั้งนี้ก็ได้คัดเลือกจากนักศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยรวมถึงวิทยากรจิตอาสามากมายเลยนะคะที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องป่าและก็สมุนไพรต่างๆพร้อมทั้งยังมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเห็ดด้วยนะคะและก็ต้องขอบคุณพี่เลี้ยงจากฝูงบิน237ด้วยนะคะที่อำนวยความสะดวกและก็ให้พื้นที่ในการศึกษานะคะถือว่าเป็นพื้นที่การศึกษาที่ยิ่งใหญ่ด้วยและก็เด็กๆเนี่ยมีความสนุกสนานกันมากเลยนะคะนอกจากเราจะได้ส่งเสริมจิตอาสาด้านสิ่งแวดล้อมกันแล้วนะคะเรายังได้ส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดโดยการศึกษา ธรรมชาติและศิลปะ เด็กๆยังได้ศึกษาแหล่งอาหารสมุนไพรจากธรรมชาติ และได้นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของเห็ดต่างๆนะคะ เห็ดชนิดไหนที่สามารถกินได้ เห็ดชนิดไหนที่ทานเข้าไปแล้วมีพิษ ซึ่งเห็ดบางชนิดเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วในการที่เราจะดูเพียงแค่รูปร่างหน้าตาคงจะไม่ได้ ก็จะมีวิธีดมกลิ่นและก็สังเกตนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เด็กเยาวชนได้รับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะโครงการนี้ยังได้ส่งเสริมความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าแสดงออกและฝึกทักษะการทำงานเป็นกลุ่ม ผ่านกระบวนการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมค่ะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการประสานการดำเนินกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม และก็ขยายผลนะคะสู่เยาวชนส่วนอื่นๆของชุมชนด้วย โดยได้เน้นการสร้างจิตสำนึกควบคู่ไปกับกระบวนการเรียนรู้ด้วยค่ะ ยังไงแล้วนะคะสำหรับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยที่ทางรายการบ้านแสนรักของเรานะคะ ก็อยากจะร่วมส่งเสริมในส่วนโครงการดีๆเช่นนี้ หรือหากคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ มีโครงการดีๆ แล้วก็อยากจะนำเสนออยากจะให้เราร่วมประชาสัมพันธ์ด้วยก็ส่งมาได้ที่รายการบ้านแสนรักนะคะ สถานีโทรทัศน์อินเทอร์เน็ต วิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น รหัสไปรษณีย์ 40002 นะคะ หรือจะส่งเป็นอีเมลเข้ามาถึงนิราพรได้ค่ะ ที่อีเมลนะคะ nirafm103@gmail.com ได้ค่ะ และสำหรับโครงการนี้ค่ะ ต้องน้อมกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูสุตตศาสนาการ รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ประธานประชาคมรักลุ่มน้ำพอง ในฐานะเจ้าของโครงการ ท่านยังได้เมตตาสอนเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของป่า รวมไปถึงความปลอดภัยในระหว่างเดินป่าด้วยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนด้วยค่ะ
เกิดมาเป็นชาวนา ทำนาทำนาเลี้ยงคน ชีวิต ยังคงยากจน กี่คนมาสนใจชาวนา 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 กี่คนมาสนใจชาวนา